สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ป้าเล็กพาเข้าสวนไผ่มีสุข แต่ในสวนมีนาข้าวนะคะ นาข้าวแปลงโคก หนอง นา หมู่เก้าตำบลกระแสบนนะคะ ตอนนี้ให้รวงสวยงามออกรวงแล้ว แปลงนี้โดนน้ำท่วมไปสามรอบนะคะ หลังจากที่น้ำลดเขาก็ออกรวงให้ชื่นใจ วันนี้ป้าเล็กพามาดูระบบน้ำด้วย ระบบน้ำโซล่าเซลล์ที่สูบน้ำเข้าสวน แล้วก็สูบน้ำให้กับนาข้าวของเรานะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลย แผงโซล่าเซลล์มือสองนะคะ แผงเดียวค่ะ ต่อตรง ต่อกับปั๊มน้ำที่เราซื้อมานะคะ เป็นแบบจุ่ม นี่ค่ะ น้ำแรงๆเลย เพราะว่าแดดร้อนมากตอนนี้ สูบน้ำเข้านาข้าวค่ะ ง่ายๆ สูบในคลองไส้ไก่ค่ะ ต้นข้าวก็สวยงามค่ะ ตอนนี้ออกรวงแล้ว การเติมน้ำเข้านาข้าวแบบนี้นะคะ ด้วยระบบโซล่าเซลล์ เป็นวิธีการที่ง่ายค่ะ แล้วก็สะดวก ประหยัดเวลาด้วยนะคะ นาแปลงนี้นะคะ โดนน้ำท่วมไปสามรอบ หลังจากน้ำลด ก็จะเห็นข้าวออกรวงค่ะ ชูช่อสวยงามค่ะ ให้ดูแปลงโคก หนอง นานะคะ นี่คือระบบของไส้ไก่ แล้วก็นี่ก็คือนาข้าว คลองไส้ไก่นะคะ เราเติมน้ำไว้จนเต็มตลอดค่ะ เพราะว่าเราสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ แดดออกน้ำก็ไหล เราก็เลยมีน้ำไว้เลี้ยงสวนตลอดเวลาค่ะ แผงโซล่าเซลล์ที่วางไว้กับพื้นแบบง่ายๆนะคะ แผงมือสองซื้อมา ต่อกับปั๊มน้ำแบบแช่นะคะ แบบจุ่ม แล้วก็สูบน้ำเข้านาค่ะ เดี๋ยวป้าเล็กให้ดูค่ะ น้ำที่เราปล่อยเข้าในนาข้าว นี่ แดดแรงๆแบบนี้ น้ำไหลเต็มสายค่ะ น้ำที่เราสูบมานะคะ เป็นน้ำที่ อยู่ในคลองไส้ไก่ค่ะ เราปลูกบัวสวยๆไว้ดูค่ะ เดี๋ยวกำลังจะเพิ่มเป็น บัวหลวง มาใส่ให้เต็มเลย หลังจากที่น้ำลด เราก็ เตรียมปรับ สวน ตอนนี้ก็ยังมีหญ้ารกๆอยู่ ดูน้ำนะคะที่เราปล่อย เลี้ยงนาข้าว เห็นไหมคะ ข้าวออกรวงสวยเลย นี่คือบ่อปลานะคะ บ่อปลาที่เราเลี้ยงปลาแล้วพอน้ำท่วมปลาก็ไปหมดเลย คลองไส้ไก่เราจะขุดไว้รอบสวนเลยนะคะ เราจะเติมน้ำไว้ตลอดเลยเพื่อความชุ่มชื่น แล้วก็กัก แล้วก็ ปล่อยให้ไหลไปเรื่อยๆค่ะ เติมน้ำด้วยแดดพลังงานโซล่าเซลล์ค่ะ นี่ก็เป็นบ่ออีกหนึ่งบ่อนะคะ ที่เราเติมน้ำไว้ เห็นไหมคะ มองเห็นนาข้าวเลย คลิปนี้นะคะป้าเล็กต้องลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ แดดร้อนๆแบบนี้ลาไปพร้อมบรรยากาศนาข้าวสวยๆ และระบบน้ำโซล่าเซลล์ค่ะ ถ้าชอบการเกษตรแนวนี้ แนวที่สวนไผ่มีสุขทำอยู่ แนวธรรมชาติค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สวนไผ่มีสุขด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ